กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่เพิ่งได้เก็บมาวันนี้เองนะครับท่านเพิ่งหาเก็บได้มาวันนี้ครับ สวยสดงดงามการนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ทำการล้างครับท่าน เพราะอะไรรู้ไหมครับไม่ค่อยมีเวลาครับ นี่แหละครับท่านเป็นเหรียญที่คมชัดเจ๋วพอสมควรนะครับดูดีเลยครับเนี่ยแบบนี้นะครับคมชัดเจ๋วมากครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ย จุดโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามการนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามการนะครับนี่สวยงามการครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ทำการล้างอย่างว่าครับเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับ รอยบุบรอยบี้รอยมีก็มีครับ รอยขีดข่วนก็มีครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับท่านแต่ตัวหนังสือชัดเจนมากเลยครับดูสิครับเนี่ย ดูเข้าไปใกล้ๆเท่าไหร่ยิ่งสวยงามมากเอาการเลยนะครับท่านแม้แต่บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ มันต้องดูใกล้แบบนี้ครับมันถึงจะเห็นครับ มาดูขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองนี่ครับขอบเฟืองดูใกล้เลยครับขอบเฟืองเห็นชัดเจนไหม นี่ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบครับไม่มีการสึกหรอเลยนะครับนี่โอเคมากครับสำหรับเหรียญนี้สวยงามจริงครับ รอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่มากมายอะไรครับ ผมหมุนจนรอบเลยนะครับเนี่ยมันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ย ประเทศไทยครับเนี่ย ชัดเจนมากนะครับ อักษรเบล4ตัวนะครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานะครับ สำหรับอักษรเบลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับพ.ศ. 2536ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับแต่ทำผลิตน้อยมากๆเลยครับท่าน ตรงกลางพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับส่วนตรงกลางนี้นะครับตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาในล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้ของเหรียญ10 บาทนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญ10 บาทนะครับทุกเหรียญจะเป็นแบบนี้ครับพอๆกันครับ2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับท่าน แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปี 36 เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปี 36จำนวนการผลิตอยู่ที่ ไหนครับ36มองไม่เห็นเลยเห็นแล้วครับ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน จำนวนการผลิต ของปี 2536 ย้ำอีกทีนะครับ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน10 ล้านเศษๆเองนะครับ ในระดับ UNC เหรอครับ ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่150 บาทครับท่านแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก50 บาทเป็น200 บาทไปแล้วครับท่าน ในระดับ UNC นะครับ200 บาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปี 2536 เนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ40 บาทถึง60 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ย40 ถึง 60 บาทเท่านั้นเองนะครับ